สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 362 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กระดานนี้เปิดหมากม้าอุปการขวาสู้กับม้าโยงขวาโคนผูกเม็ด กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า ต่อเม็ดตานี้ไม่ดีเพราะเมื่อแลกกันแล้วโคนขาวยืนตำแหน่งที่ดี ขาวทิ่มเบี้ยตานี้ไม่ดีเพราะทำให้เกิดแท่นทางขึ้นได้ เรือผูกโคนเล็งขุนไปในตัว เดินหน้าประจันบาน ม้ารุกดับเบิลเจ็บน้อยสุดจ้า เบี้ยเตรียมพร้อมหงาย ถอยพร้อมผูกโคนเอาไว้ เก็บเรือเอาไว้เล่นนะจ๊ะ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ยังไม่แลกเก็บเรือเอาไว้เล่นเช่นเดิม รุกขุนเข้าไปจ้า ไล่มาหาทางขึ้นทำ หาทางบีบกดดันต่อไป เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม ม้าฟรีหวานหวาน มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ ทิ่มทำลายหน้าเบี้ยให้เป็นแท่นเป็นทาง เตรียมขึ้นเป็นม้ามังกรสู้ม้าเทียม ทิ่มเบี้ยก้ามปูขึ้นไป เอาเรือมาเล็งเบี้ยจุดอ่อน จิ้มพลาดอีกละมือถือหน้าจอเล็ก555ใช้ม้ากินจับเม็ดไปในตัว ย่อเรือกันตาเรือรุก โดดจับโคนทักทายซักกะหน่อย ดันเบี้ยขึ้นพร้อมจะหงาย ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า แลกเรือกันไปนะจ๊ะ คิดแผนกับโคนออกแล้วจ้า ม้าหนีก่อนนะจ๊ะ ขาวมีแต้มเรือตัดม้าแล้วรุกกินเรือ โดนศอกเข้าไปนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ